ซื้อรองเท้าใหม่ด้วยนะครับ
Speed 5 4 3 2
สวัสดีครับ ชื่อโน้ตครับ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์กับแบ็คขวาครับ อายุ 17 ปีครับ ลูกเกมก็ถือว่าเพื่อนร่วมทีมช่วยกันดีครับ แล้วก็เกมรับเกมรุกเพื่อนลงมารับรุกเต็มที่ครับ
อะไรที่ทำให้เราเก็บ3แต้มวันนี้
สปิริตของทุกคนครับ ช่วยกันเล่น
พอใจกับผลงานส่วนตัวของโน้ตไหม
ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ก็พัฒนาได้อีกครับ
มีอะไรที่โน้ตอยากเพิ่มเติม
สปีดบอลครับ แล้วก็น้ำหนักความคิดครับ คิดก่อนเล่น
วิธีการคิดใช่ไหม
ครับ
คิดให้เร็วขึ้นใช่ปะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ฝากเชียร์แมตช์หน้าด้วยครับ สัญญาว่าจะเอา3แต้มมาให้แฟนบอลครับ
ฝากถึงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ก็ช่วยเชียร์ด้วยครับ ช่วยสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปครับ
อยากได้รองเท้าใหม่ยัง
อยากได้แล้วครับ
อยากได้แล้วเอาคุณฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
ก็ฝากซื้อรองเท้าใหม่ด้วยนะครับ พังแล้วครับคู่นี้
เย้ โอเคขอบคุณครับโน้ต